บัดนี้ น้องพลอยนี่
อาหาร
อาหารเลยลูกน้องพลอยกับอัน กับแม่แอนเป็นผู้ขับรถมา รถบีเอ็มมาฮอดบ้านกัก
อาหารค่ะ
มาฮอดบ้านน้องเพชรน้องน้องน้องเพชรก็รับกับพอ
ที่ไหนอาหาร
น้องพลอยก็มารับอีก บัดนี้มานอนตอนสองอีกบ่ายสาม นอนพร้อมยาย อากินหม่ำๆก็มากินลูกขึ้นมาดีๆโอ้ขนมเต็มเสื้อเลย นะแล้วเดี๋ยวยายอาบน้ำให้ ในหัวตะตื้นกันนี่พี่น้อง
ป่าตกมา
<laughs> หัวตะตื้นค่ะ
ต้องมาต้องมา
พี่น้องจ๋า
รถคันนี้กัน
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนนะติ
ต้องมา เราเปิดรถแต่รถคันนี้อยู่กับเจ้ากู
สวัสดีค่ะหน่อยพี่พลอย
ไหน ขาด
พี่พลอยกินนมพี่พลอยจะทำแบบนี้นะคะนี่ เล่นหู ทีนี้เล่นหูตัวเองสิลูกเล่นหูตัวเองไม่ต้องมาเล่นหูยาย
อืม
เอาเล่นหูหนูเลย
อืม
หูหนูอยู่ไหน
อืม
หูหนูเลยเออได้ไงหูหนูอ่ะเล่นเลย เล่นของหนูแหม
อืม
เอา
อืม
เอา คนเฉียว มีผู้ใดเห็นน้องเป็ดน้องพลอยบอมเมื่อคืนนี้ เป็นยังไงคะ เป็นตาฮักขึ้นใน
อืม ขอบคุณแล้วค่ะ
โทรศัพท์บอ
เออเออขอบคุณแล้ว
ไอแตนเต้าแฝด
นะค่ะ
ว่าเป็นแล้ว เออเออเออเก็บ
อามาที่บ้านหมาแล้ว ไปแล้วนะ
ว่าเป็นแล้วจ้าตอนนี้
ทำไมอยู่
หังบ่หันหังกลับหลังหันอยู่ ผู้ใดหอด ใส่เราไปหอดบ้านหอดซองกันสุกคนไปนอ เมื่อกี้คอยเตรียมอยู่กับแม่อีแม่อีแม่ไล่สดเศร้าไปนี่ เศร้าแล้ว อีแม่แต่งหน้าอยู่ อ๋อลงจากติ๊กต็อกแม่แอนมาต่อน้องพลอยเพชรช่องนี้หัวตะไล่สดได้ มือมือคืนนี่ค่ะเห็นเห็นเขียวๆขึ้น ก็เลยบัดนี้มดมือมือนี่โอ้ โหป้าหน่อยถึงบ้านยังป้าหน่อย จ้ะ
พยานน้องหก
โอ้ยใครทำมาลูก ใครทำ ใครทำน้ำหกคะ
พลอยน้ำทำหก
หรอไม่ใช่น้ำเฮ้อ
อืม อืม
<laughs> แล้วใครทำลูก
ที่ทำ
เออเพชรทำเอาเพชรใครทำลูก นะ <laughs> สี่ใส่กันตูเจ้ามึง
ไม่ใช่น้องเพชรนะ มันมันใส่ที่ตรงใบพลอยนะ
เหรออุ้ย ไม่มีใครยอมใครมีแต่แบบโยนให้กันเลยเหรอ คนสวยยังบน ป้าบี คนสวยเพิ่งตื่นกับยายเนี่ยตื่นตอนทุ่มหนึ่งเนี่ย ตอนเนี้ย พากันนอนบ่ายสาม ทั้งยายทั้งหลานนอนน้ำกันอยู่ตรงนี้ เนี่ย หัวตะตื่น จักว่าไอ้มีน้ำกลับย้ำใดจักบ่เห็นกันเห็นกันตะพุ่นเลย ว่าหมอกลับแล้ว ถึงแต่บ่ายสามแล้วจ้านะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณจุลรัตน์ค่ะ
อืม
หนูทำอะไรนะลูก เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ โทรมาเว้ามางอจะคำดูอาย อีอีอี ก็ นี่แหละค่ะ เบิ่งหนูตาก็เลยโอ้ยหมอลำกินตา แอนว่า กินตาเด็กหน่อย เมื่อไหร่น้องจะมาอุบลบ้างคะถ้ามีโอกาสค่ะก็น่าจะได้ไปทุกที่ แล้วแต่วันเวลานาฬิกามันจะหมุนไปนะคะ ว้าวขอบคุณค่ะส่งดาวเป็นกำลังใจให้ยายแตนได้นะคะนี่คือช่องใหม่ตอนนี้ได้ดาวหนึ่งดวงแล้วขอบคุณค่ะ แม่แอนไปงานแล้วเหรอคะยังค่ะ หนูก็จะไปด้วยน้องเพชรน้องพลอยจะไปด้วยนะคะ
อืมอา
หมอลำกินตาแม่
ไงแด
<laughs> น้องไก่
ง พี่พลอยเตะขาหนู
ใครล่ะลูก
พี่พลอยเตะขาหนู
โอ้พี่พลอยเตะขาหนูทำไมลูก
อืม
พี่พลอยอือพี่พลอยอย่าเตะนะ
อืม
มันบาปนะลูก
อืม
มันจะเป็น พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้ว
ไม่ได้แบบมาแล้ว
ไพ่ เอาแล้วอะไรล่ะ ใคร
จำชื่อ
โอกระชือเหรอ
อยากมีเป็ด
ใครสิเอาไปอยู่นะอุ้ยขอดาวหน่อยลูกขอดาวหน่อยพี่น้องเพชรขอดาวหน่อยลูก
พระเจ้ามัน อาโอพี่ดู
โอ้โอ้มีคนหยิกแก้มใหญ่ สองคนเลย
อืม
หยิกแก้มกันนะ
เจ็บ
เจ็บไหมคะ อืมว่าร้อนเนี่ยเลยโอ้ยหยิกแก้มกันหยิกกันหยิก เด้อเด้อเด้อเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้อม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  โอ้อย่าหยิกกันลูกอย่าหยิกกัน ดูนะอาร์ตหลับแล้ว อาร์ตหลับแล้วอาร์ตจะไปงาน อาร์ตจะไปงานที่ อ่าวันนี้ระเบียบระเบียบเปิดวงพ่อบอยจะไป
เอานี่คือ ไงเนี่ย
กับน้าอาร์ตนะครับกับลุงวิทย์ ยายก็จะไป กับ แม่ ว้าว ดาวมาแล้วลูกขอบคุณค่ะ
ได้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 
จ๋าจ๋า
บทรับมันมันให้หน่อย
เอาอะไรนะลูก
บทกระตัวแน่
อ๋อการ์ตูนแน่
ดูรักหิวน้ำ
หนูอยากหิ้วน้ำเหรอลูก เททิ้งหมดแล้วไม่ไม่ยายเห็นอยู่
ปูไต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 
น้องเพชรเททิ้งตรงนั้นหมดเลย เอาปูไต่เหรอไหนทำใหม่สิ
ปูไตปูไต
ปูไต่ปูไต่ปูไต่ปูสองตัวสิทำปูสองตัวใส่ไต่ยายสิ
ปูไตปูไต
ปูไต่ปูไต่ปูไต่สิ
ปูไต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 
โอ้ปูไต่โอ้
ปูไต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 
ปูไต่โอ้ปูไต่ ขอบคุณนะคะ
ปูไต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 
ขอบคุณดาวทุกดวงค่ะ
ปูไตปูไต
ตอนนี้ปาร์ตี้ดาวกันได้แล้วนะคะนนไงอุ้ยขอบคุณค่ะ ส่งมาแล้วเยอะเลย ขอบคุณค่าก่อนลูกไหนไหนไหนพี่พลอยพี่พลอยขอบคุณค่าสวยๆนี่ค่ะ โอ้ยเสกอะไร
หายไปเลย
โอ้เขาเสกโอ้
หายไปเลยปุ้งเพียง
คุณเพจ กระโดดมาใส่นี่ค่อย หายไปอะไรหายล่ะลูกหนูเป็นนางฟ้าเหรอ นางฟ้าเหรอ
อมเพียง
อ๋ออมเพียง อุ๊บ
อมมากิน
เออนางฟ้า น่ะอ่ะอ่ะอ่ะ ดูดิ <coughs> มาให้ยายนี่ นี่นี่นี่ตรงนี้
ลูกโป่งแตก
มันแตกแล้วเนี่ยเอาไปทิ้งขยะเลยนะคะ เนี่ยหนูไปทิ้งขยะเลยนะคะ อ่าทิ้งขยะเลยลูกไป
อันนี้น่ะ
คิดว่าจะนอนดึกค่ะวันนี้ คิดว่าจะไปงานกับแม่ได้อีกค่ะ มีเด็กแอบเต้นเหรอ <laughs> เด็กแอบเต้นเหรอตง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  ขอโอเคโอเคค่ะลูกโอเคทิ้งตรงนั้นแหละ นั่นแหละขยะ พี่พลอยมีคนขอให้หนูเต้นให้ยาย ให้ดูหน่อยค่ะนะ เต้นให้คุณป้าดูหน่อยคุณป้าจะส่งดาวให้ น้องเพชรเต้นไหม ตึ๊กตึงตึงตึ๊กตึงตึงตึ๊กตึงตึงตึ๊กตึงโอ้ ติ๊อ่ะเต้นให้ดูหน่อย ไปแล้วโอ้เต้นหน่อยตึ๊กตึงตึงตึ๊กตึงตึงตึ๊กตึงตึงตึ๊ก
บ๊ายบาย
<laughs> บายบาย เป็นไงคุณเจ้าวะบายบายมานะ ขอบคุณค่ะ น้องเขาก็จะ เล่นเล่นประมาณนี้แหละค่ะเล่นแน่หยอกกันแน่ กัดกันแน่ไปธรรมดา ภาษาเขาเขาก็สิญาติของกัน ไม่ต้องไปเครียดซีเรียสอีหยังดอกเด้อค่ะมันเป็นเด็กน้อยเขาก็เคยเลี้ยงอยู่ดอกผู้ใดก็ได้ ภาษาเด็กน้อย ยายเสียงแหบ อันจังไหนยังอันบ่ได้ล้ำน้ำข้าเจ้าไหมย่างไปย่างมาซื้อ เสียงแหบเสยมาเนี่ย อะไร ขอบคุณค่ะ แม่กำลังแต่งตัว ว้าวดาวสี่ร้อยสิบเจ็ดดวงเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณ พี่น้องทุกจังหวัดเลยเด้อค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ อีสานใต้ อันพี่น้องฟังเล่าวเฮาพอเมื่อคืนนี่ หลายค่ะเมื่อคืนนี่เขาเจ้ามา ยายชอบเลขอะไรคะ มาแล้วเหรอคะ โอ้โหกล้วยค่ะกินกล้วยกับหนูเนาะไม่เพชรไหมคะ
ขาเปือ
ปอกเป็นไหมคะ ปอกเป็นไหมเอ่ยหนูหนูปอกกล้วยให้กินนะคะ คุณยาย ปอกแล้วอ่ะมาไว้ตรงนี้มือยายก่อน จึ๊บ ใส่มือยายไว้ก่อน ปุ๊บโอ้โห กึ๊บเอาไปทิ้งขยะค่ะตรงนี้ อ่ะตรงนี้ทิ้งขยะนะคะ ทิ้งขยะนะคะ มา ขยะอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นเห็นไหมทิ้งขยะเหยียบปุ๊บโอเคเก่งมากลูก เฮ้ย หวาน โอ้โหกินกล้วยอ่ะ อืมอืมอืม เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ อ่ะหนูร้องเพลงอะไรนะ
อืมจะตายจะบอกจี
เออมาส่งเจ้าไว้ <laughs> ได้ฟ้า ให้เขา <laughs>
เขาอยากกินขนมอ่ะ
เอาข้าวกล้วยจะลูกหนูเอาไหม
อยากกินขนม
ขนมอะไรล่ะลุงหนูจะกินอะไร
ขนม
อ่ะหนูไปให้พี่พิมพ์เอาให้อยู่บนโต๊ะเยอะเลย พี่พิมพ์จ๋า
อืม
เอาขนมให้หนูหน่อยค่ะ
ชอบมาชอบมา
เออ
อยากกินกด
ชอบมาชอบมาอะไรนะขยับขยับทำยังไงนะลองสิ
ไม่
ขยับขยับขยับ
ชอบมาชอบมา
เอ๊ะชอบมา <laughs> เด็กเพลงมาอีกแล้วมึงเจ้า ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมา ชอบมา รูปร่างอย่างนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยาย รับรองไม่ต้อง
อืม
<laughs> นี่อะไรมันอะ กินได้เหรอ
มันกินได้
มันกินได้เหรอคะ มันไม่ติดคอหนูเหรอคะ เออเออ มันกินได้
มันอร่อย
มันอร่อยมาก
มันเค็มจริงๆเค็ม
เออ เค็มเหรอลูก มันจะเค็มได้ไงหนูอย่าเอามาโดนตรงนี้เห็นไหมมันเปื้อนเลยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวยายแอลยายแอลดุนะถ้าใครทำสกปรกตรงนี้ลูก อย่าทำให้มันสกปรกนะคะ พี่พลอยขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ พี่พลอยขอทิชชู่หน่อยค่ะ ยายไม่รู้จักทิชชู่มันเป็นยังไงคะ
ลงไป
ค่ะ หมดยังคะ
หมดเลย
เออหมดแล้วค่ะ อืม
เอาไม่คืออะไร
เหลืออันหนึ่ง
อะไร
โอเคหมดแล้ว พี่พลอยขอทิชชู่หน่อยค่ะ
มานี่มาโนโนนี่มา
โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย